อันนี้เราจะ นั่งรถตู้จากสถานีอาเขต 2 จากเชียงใหม่ไปลำปาง นี่เป็นสถานีรถตู้นะจะจอดอยู่ที่อาเขต 2 จังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ ภายในเขต 2 นี้จะเป็นสถานีขนส่งเก่า ซึ่ง เขาจะให้รถตู้เนี่ย มาจอดที่นี่ บริการนักท่องเที่ยวไปตามจังหวัดใกล้เคียง ทีนี้เราไปเนี่ยเราไปรถตู้จังหวัดลำปาง คนละ80 กว่าบาท ก็รถจะออกทุก 20 นาที อันนี้บรรยากาศ ภายในขนส่งอาเขต 2 ค่อนข้างจะเงียบนิดนึง ก็เป็น รถตู้อันนี้เป็นบริษัททัวร์แต่ละที่ที่จะเดินทางไป แต่ละจังหวัด เป็นสถานีค่อนข้างเก่านิดนึงเพราะเป็นสถานีเก่าอาเขต 2ส่วนอาเขต 3เนี่ยสำหรับจะจอด รถทัวร์ ใหญ่ ด้านหน้าก็จะเป็นที่ฝากมอเตอร์ไซค์นะเยอะแยะเลย อาเขต 2คนก็จะมาฝากมอเตอร์ไซค์ได้ เดี๋ยวรอรถตู้จะออกทุก 20 นาที จากเชียงใหม่ไปลำปาง อันนี้ก็จะเป็นตั๋วตีตั๋วแล้ว2ที่ที่ละ89 บาท เดี๋ยวรถออกเที่ยงครึ่ง เป็นตั๋วไปลำปางนะสะดวกสบายการเดินทาง จากเชียงใหม่ไปลำปางลำพูนนะมาสามารถมาจองตั๋วได้ที่นี่ ทุกวันรถออกทุก 20 นาที นี่บริเวณ ที่จอดรถตู้นะ ลำปางดอยใหม่ ลำปางดอยติ รถตู้ก็ค่อนข้างใหม่นะนั่งสะดวกสบาย รอรอบ รถออกตรงเวลานะเที่ยงครึ่ง ตรงเวลาเป๊ะเลย เดี๋ยวรอ พอครบแล้วก็ออกเลย ผู้โดยสารก็มีเต็มกันเกือบทุกคัน บริเวณ รถออกแล้วจ้าตรงเวลาเป๊ะเลย ที่นั่งก็ขาด2ที่นั่งถึงจะเต็ม ออกจากอาเขตเชียงใหม่2ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะ บริเวณอาเขตเชียงใหม่2นะจ๊ะ เส้นทาง ด้านนี้ก็จะเป็นอาเขตเชียงใหม่แห่งที่ 3สำหรับรถทัวร์คันใหญ่ๆ ด้านหน้าไปก็จะไปอำเภอสันกำแพง แล้วก็เข้าเมืองก็ 700 เมตร เพราะว่าขนส่งอาเขตนี้จะอยู่ประมาณชานเมือง ตรงข้ามก็จะเป็นศาลแขวงเชียงใหม่จ้ะ ก็นั่งหลับไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีขนส่งลำปางกันเลยจ้า และแล้วเราก็มาถึงแล้วจ้า จังหวัดลำปาง สถานีขนส่งจังหวัดลำปางนะจ้า เดี๋ยวไปกัน ถึงแล้วจ้าจังหวัดลำปาง นั่งไปหลับไป มาถึงก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆพอดี บริเวณที่พักนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเช่ามอเตอร์ไซค์กันนะจ๊ะ
สำหรับร้านมอเตอร์ไซค์ให้เช่านี้ก็จะอยู่ติดกับสถานีขนส่งจังหวัดลำปางเลยนะ เดินไปประมาณ100 เมตรก็ถึงแล้ว แต่จะมีอยู่ร้านเดียว เขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์ให้เราเลือกหลากหลายนะ ที่เราเช่ามาเนี่ย เขาคิดวันละ300 แต่เราต่อเหลือ250 เพราะเป็นช่วงที่ไม่ใช่หน้าท่องเที่ยว ก็สามารถต่อรองราคากันได้ เพราะฉะนั้นใครมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวลำปางด้วยนะ เดินทางไม่ไกล ที่เที่ยวลำปางก็มีมากมายสถานที่สวยงามทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็จะมีถนนคนเดินกาดตองก้าด้วย เรามาถึงวันเสาร์ก็ได้เดินถนนคนเดินด้วย แนะนำเลย สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย